พี่น้องครับ บ่ต้มไก่ขัวไก่มันก็ต้องมีตำบักหุ่งมันก็ต้องมี อ่า นี่แหละพี่น้องเนาะ อันนี้ว่าโถกระปกดอกผ่านข่อยแปะมือข่อย เวลามันฮ้อน นี่ รสชาติเจ้มจ้นนะฮะพี่น้องครับ อืมไม่ต้องห่วงเลย นี่แหละครับคนอีสานบ้านเฮา ได้ง่ายครับ ใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดลงไปครับฉีกเราใบมะกรูดลงไปนะครับใบมะกรูดเราเป็นใบมะกรูดเขาเรียกว่าใบมะกรูดอ่อนบ่ขมบ่คืนพี่น้องครับบ่คืนบ่ขม เออเออโอ้เว้าคักนะเจ้ากระไดเป็นตานายส่วนเว้าอะนะ เออ ถ้าคลิปมันยาวก็สิเป็นตอนเป็นตอนพี่น้องครับ อยากเฮ็ดคือเพิ่นอยู่ เออ ก็อยากเฮ็ดบรรยากาศไปว่าน ให้พี่น้องได้เห็นนะว่าขั้นตอนเฮ็ดจังซี่เพราะว่า แต่ส่วนมากเขาบอกเฮ็ดอาหารเนาะ ก็สิบอกเฮ็ดจังซี่จังซี่อันนี้ อันนี้บ่ได้บอกวิธีทำอาหาร แต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยคลิปข่อยเนี่ย เฮ็ดให้เบิ่ง ว่าขัวไก่จังซี่ละอืมบ้านข่อยกินจังซี่ละอืม แซ่บได้จังซี่ละเพิ่นว่า เนี่ยแล้วจะได้ใส่อันอันนี้ผมใส่ อ่าใบยี่หร่าพร้อมครับ นี่ รสชาติเผ็ดร้อนนะฮะกินกับข้าวเหนียวสดจักหน่อยครับด้ามคุกคลิกคุกคลิกจังซี่ละพี่น้องครับ นี่ ต้องพิถีพิถันเด้เพิ่นว่า สิซิมแบบยกเข้าปากรถก็สิว่าอีกละ อือหือ ขาดหยังล่ะ ขาดน้ำตาล อุ้ยน้ำตาล พี่น้องเอ๋ย เคาะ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 มาลงโป้งเป้งมาลงโป้งเป้งเหมือน <laughs> ก็เอาก็เอาอัน น้ำตาลข่อย ไปใส่กาแฟกิน มันคือ กลมกล่อมนะกลมกล่อมแล้วบางทีแขวนตักพิษจักถือเอาซ้อนเดียวนะพี่น้องเนาะจักเกลือเนี่ยจักอัน เออยัง <laughs> จักเกลือจัก ผงชูรสแล้วลงไปอ่ะบางทีเนาะอืม เอออันนี้แยกบ่เอาเนี่ยแนวแยกบ่เอาเนี่ยอันนี้ใส่กาแฟก็บ่เอาเนี่ย นั่นแหละก็ว่าคนเฮาบ่มีผู้ใดมักยากมีแต่คนมักง่ายอย่างนี้ล่ะ อืม อุจจาระแตกอุจจาระเปลี่ยนคนก็ได้ อือหือ อ้าวสุดยอดสุดยอด นี่แหละพี่น้องครับกำลังพอดีเลยรสชาติ บัดเนี่ย หมากับขาจะกันพี่น้องมืดขึ้นไม่หลับไปนอน มันเป็นช่วงเขาพี่น้องครับนี่ใส่การลงไปพร้อมเด้พี่น้องครับ อย่าด่ามาคอยเด้อเพราะว่านี่สดๆพี่น้องครับนี่เด็ดมาสดๆเลย เขาก็เฮ็ดกินสิละพี่น้องครับ เฮ็ดกินสิละอืม นี่ครับอีสานบ้านเฮานี่บ่ได้เฮ็ดอันนั้นดอกครับ บ่ได้พิธีพิถันนี่ครับอย่าด่ามาเด้อนี่คอยล่างเรียบร้อยแล้วบ่สกปรกพี่น้องครับออกจากต้น แน่ น่ะเห็นป่ะ โอ้ยให้มันกลางคืนเลยพี่น้องเลย <laughs> ยดหยองนี่ครับใส่ใบยี่หร่าลงไปน้ำครับพี่น้องครับ ใส่ใบยี่หร่าลงไปด้วยนะฮะ คั่วไก่แบบ บ้านๆอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับนี่ครับ ไม่ได้ใส่น้ำมันอืม อ่าช่วงนี้มันเป็นช่วง หนายังพี่น้องครับมันเป็นช่วงนา อ่าช่วงแรกๆอืม ของไอ้ สุนัขแมวอีหยังบุเดีย <laughs> แล้วก็ช่วงเดือนสิบสองอืม อืม เสียงได้พี่น้องครับ อืมช่างมาเถอะ อืมมันก็คือคนนั่นแหละ อืม อือหือ นี่ครับพี่น้องครับ อือหือ ฮ้อนอืม อือหือกรอบกรอบ ผมมักเทปเป็นตัวครับ อืมไป มักถึงเหลือขึ้นอืม ทุกเราพี่น้องครับ คั่วไก่ต้นตำรับแบบคนอีสานไม่ใส่น้ำมันหมูน้ำมันพืช นะครับ <coughs> ใบยี่หร่าแล้วก็ ใบกะเพรา <coughs> เผ็ด คลิปนี้กับพี่สามีแหละพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปด่าพบพ่อกันไหมแล้วพี่น้องเด้อ หมาขากันแล้ว <laughs> เสียงหมามันดังนะครับ คลิปนี้กะ จบเท่านี้พี่น้องครับขอบคุณนะครับทุกกำลังใจที่คำว่ากดไลค์กดแชร์คำว่ารับชมนะครับขอบคุณผู้อุปถัมภ์คลิปนะครับทุกท่านเอาคลิปนี้ไปก่อนเด้อคลิปหน้าพบพ่อกันไปทนมีความสุขสวัสดีครับบ๊ายบายครับ